ตชดฝึก ฝึกหนัก
เดี๋ยวครับเร็วๆเพื่อนเหนื่อยนะครับ สงสารเพื่อนด้วยนะครับ ดูครับตาดำๆครับสงสารเพื่อนด้วย
อีเฟิร์สอะติ อีเฟิร์สเป็นตัวผู้ เก๊กหัวบัวกลัว บัว ตายตายตาย เก๊กอะบัวให้กูเนี่ย ไป ไป พวกไอ้กับพากันเฮ็ด
ตัวอะไรแมบแวบแวบแวบนี่นะ นึกว่าปลาแท้เป็นทหารอีก นึกว่าปลาแท้ทหาร
เร็ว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 ช้ามาก
อีเฟิร์สนอนนี่ละ
ปีสองเหนื่อยหรือไม่เหนื่อย อะไรนะครับ
ไม่เหนื่อย
พูดคนเดียวทำต่อไป เหนื่อยหรือไม่เหนื่อยครับถามอีกครั้ง ขาลงขาลง
หนักเลย
ทั้งหมดลุก
หนักเลย
หน้ากระดานเรียงหนึ่งหาข้าพเจ้า หน้ากระดานเรียงหนึ่งนะครับหน้ากระดาน
แม่ว่า
รู้จักหน้ากระดานหรือเปล่า
โอโมโอโม
หน้ากระดานเรียงหนึ่งครับ ทั้งหมดช้าครับขอปรับ ชี้ไปทางซ้าย ห้ารอบ เริ่ม
ปีโป้ปีโป้ โอ้ยโอ้ยเห็ดเปล่าหมด เห็ดเปล่าผมหมดเนาะ
สามข้อสามคนแล้วแต่ทำไมปฏิบัติไม่พร้อมกัน ชี้ไปทางขวาอีกห้ารอบปฏิบัติ
ต่อเลยต่อเลย ต่อเลยต่อเลย โลกอ่ะ ต่อลงต่อลงนานาลงไปนาลงไป ที่ก่อนไม่ได้ก่อน พร้อมไหมพร้อมพร้อมพร้อม
เราเขาตาปะ
โอ้ยนี่ไปทัวร์เลย อืม
ทั้งหมดทั้งหมดลุก
เสียงหนาขาวอยู่ เสียงหนาขาวอยู่เสียงอ่ะ
อย่าบ่นนะครับอย่าบ่นเหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันครับ ทั้งหมดเจ้าแถว เร็วๆนะครับ
เต้นเต้น
ข้างหลังเร็วๆข้างหลังเร็ว
เต้นเต้น โอ้ย
ๆครับเร็วๆเร็วๆ
ตอนแตดตอนแตด
ทำไรครับสามสี่คนนี้ทำไรทำไร เร็ว
โอ้แตนตอดเลยเว้ย
ๆ
แตนตอดเลยเว้ย
อ๋อไม่เห็นครับต่อ ให้คานนะครับ หงายหลังครับหงายหลังคน ให้ไถตัวไปครับ มีคนล้างหน้านะครับมีคนล้างหน้า
ไม่ยังมาถือขาน้ำมูก เด็ก ได้มันเนี่ยขาเลยสิ จัง
หาวิธีเฉพาะตัว
ไอ้ผู้หลัง
ดูเท้าด้วยนะครับ
เด็กเด็กหัวสีตำไหม
ไอ้
เสร็จแล้วไปบอกครับเสร็จแล้วไปบอกดูเพื่อนด้วย เร็วๆครับอย่าช้าครับอย่าช้า
โอ้ย
นี่มึงมาจับใหม่
ไหลไหลไถนะครับ อย่ายกหัวครับอย่ายกหัว
ตาแดงไปเอาตุ่ม
ไม่ไม่ไม่ ไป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 ลูกที่ไปแล้วเลย ลูกค่ะลูกไก่หอดไป ไปไปไปเนี่ยสีผมของรู้
ตึงเครื่องหน่อย
ไปลงไปลงไปอย่าทับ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 เฮ้ย ไปตูไปไล่ตูไป นายกขาสูงนายกขาสูง นายกขาสูง
ใช่ดีละ หน้าไม่
สบายสบายครับ
ตูดไปตูดแล้วตูดไป
เดี๋ยวเราดูเลยนะครับสนุกสุดแล้ว
ไป โอ้แม่ไม่ได้ออกตังเลยแม่ไม่ได้
ตู้หันหลังไปเบิ้งซี ตู้เขา
เลี้ยวขาสูงไหมล่ะ
อย่าไปอย่าไป อย่าไปอย่าไป
เรือมาได้กินน้ำ กินด้วยกัน
ทาน ไม่มาที่ลม
โอ้โห
ติดก็หมดติด
ไป ไปเลย ยาว
โม่ไหวไหม
ไหน ทหารไม่ไหว
เบิ้งเลย เปิดกล้องหน้าให้เบิ้งใช่หรอ
เขามีเขามีเขามี รอดเหรอยกขาสูงไหมยกขาสูงไหมล่ะ
ใช้ไหลคานไปใช้ไหลคานไป
ไล่ตูดไปไล่ตูดไป
เอาปลาดุกปลาดุกปลาดุก
นั่นละนั่นละ
หน้าขาวมากหน้าขาวมากแต่ละคน มีคนโอ้ย รับเพื่อนเตรียม หนึ่งร้อยครั้ง สองร้อยครั้ง เริ่ม หยุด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  มีคนเหลี่ยม อดลุก จ้าบอม สลับแถวท่าเตรียม
ครูคะฉีดให้พวกหนูหน่อย
สิบยก เสียงเบามาก ยี่สิบยก ไม่ได้ยินสามสิบยก
สามสิบยก
เริ่ม หยุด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  ผมบอกแล้วนะครับสั่งก็สั่งคนเดียวแต่ทำไมทำไม่พร้อมกัน พร้อม นอนไง กางมุ้ง
กางมุ้งกินกับแก้
กางมุ้งไว้ก่อนนะครับกางมุ้งไว้ก่อน
ยุ่งหลายยุ่งหลาย
ยุ่งหลายมันหนัก
สนุกหรือเปล่าสนุกหรือเปล่า สนุกก็ทำต่อครับ
ไอ้ช่างเป็นคำเดียว
มีคนบ่นนะครับมีคนบ่น นั่นพื้นท่าเตรียม
เตรียม
เร็วๆนะครับเหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันครับผม สิบครั้ง
สิบครั้ง
ยี่สิบครั้ง
ยี่สิบครั้ง
เสียงเบาอีกแล้ว
โอ้ย
สามสิบครั้ง
สามสิบครั้ง
เด็กๆได้ยินหรือเปล่าครับได้ยินกันหรือเปล่า ไม่ได้ยิน เขาบอกว่าไม่ได้ยินนะครับห้าสิบครั้ง
ห้าสิบครั้ง
ได้ยินไหมครับไม่ได้ยินเขาบอกว่าไม่ได้ยินนะครับหกสิบครั้ง
หกสิบครั้ง
เริ่ม ปีหนึ่งปีสองฟังเลยแถว แถวตอนเลยหนึ่งหาข้าพเจ้า เห็นน้ำตรงนี้ไหมครับ ทำยังไงก็ได้ครับให้น้ำตรงนี้แห้งให้หมดครับ ได้ครับ สามัคคีครับสามัคคี
แตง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 
มีคนมัน
แตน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 ถอย
อย่าทำทางซ้ายรอบ มีคนเอาเปรียบเพื่อนนะครับ อ่าทั้งหมดนั่ง
ครับท่านได้ชมการฝึกรอดอกันพอหอมปากหอมคอคงจะพอกันเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสุทธิชัย ชาแนลขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ